กินสมอยากดิตัวเดียวตัวเดียวอยู่ อยากหยังบ่อยากอยากแนวมันกินยากกว่านี่เอ
โอ้มันแซ่บ้เลยเฮ้ยกูว่า
ย ไม่เคยชอบปูอ่ะกินยากสุด กินอันมันบ่ได้แกะเนื้อแกะหนังออก
ถามบักสากลดิมันแซ่บบ่
โอ้ไปถามหยังเขา อ๋อ กินนี่เบิดนะสามตัวนั่น
กูซื้อมาตัวเดียวกินสามตัวเลย
อันนี้สามตัวฮะ
กูซื้อมาตัวเดียว
ซื้อตัวเดียวแต่ อยากยังไม่อยากกินแนวอยากอยากโอ้ยคอยละเงิด นั่นกินข้าวนำ เดี๋ยวสิลืมให้ข้าวหอมซื้อมาม่ามาไว้เดิกเดิกดื่นดื่นก็กินข้าวกินน้ำ
เอ้ยเขาจะมารับ
อยู่ในถ้วยก็เยอะแยะ
มันแซ่บเนาะ
เอ้ย กินให้เบิดทั้งกาบมันนั่น ห้ามคาย เฮ็ดผัดกะหรี่คือสิแซ่บเนาะ
เครื่องบินมา
เครื่องบินรบบ่
เอาปืนมาแล้วลูก
แซ่บบ่
น้ำแบบ
เนี่ยหลายเด้อล่ะโฉม ผัดกะหรี่คือสิแซ่บว่ะ นี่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 เนี่ยนี่นี่นี่เนี่ยมัน
พอแล้วไปผัดเถอะ
อะไร
เอาไปผัดดิ
อันนี้เจ้าของกินอยู่ นี่บ่กินเด้อกินยากบ่เคยมักจักเที่ยอีกระปู
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้คนให้
โอ้ยเขาบ่กลดอกเขาไปซื้อเอาอยู่ตลาดเบิด
ปูนาคาเก โอ้เดี๋ยวไปจอดบ้านไผ่
อืม เดี๋ยวซื้อกระบุกอยู่หั่นก็มีได้โฉมอยู่บ้านไผ่
อืม แมนแมนซื้อผักหวานด้วย
คืออะไร
กระบุกผักอีหลอก
เดี๋ยวไปจอด
ผักคุณลอกกระบุกนั่นแหละ
ได้ยินว่ากระปุก
อีลอกอีลอก
แต่
ปุ๊ก
คนอยู่บ้านเอิ้นผัก
อ๋อไม่ได้ไปกับพ่อนี่
อีลอกคุณลอก
พ่อเอาเทน่าไป
อืม
เดี๋ยวพ่อเอาจักรยานไปก็ได้
เทน่า
นี่พ่อจะเอาคันนี้ไป
โอ้ยกขับไปโลดโฉมรถบ่ติดมอเตอร์ไซค์นั่น
เทน่า
เดี๋ยวสิขับปิกอัพนำกลเอาดอก
ยกขึ้นรถเลยกู
เขาก็สิไปตามทางเส้นหลักนี่ล่ะฮอดมื้อใดก็ช่างมัน
เอ้าเราอยู่เป็นอาทิตย์หนูเนาะมึงก็บ้า
เจ้าของขี่มอเตอร์ไซค์ไปนอนท่าอยู่บ้าน
กูไม่ได้ขี่
เอ้าแต่กี้เจ้าของคือขี่แต่มอเตอร์ไซค์เมียบ้าน
เอาเมื่อก่อนกูไม่มีรถปิกอัพเนาะ
อืมเจ้าของขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเด้แต่ก่อนน่ะบ่ได้ขี่เดะมอเอ้ปิกอัพรถบ่ติดซ้ำรถสมัยแต่ก่อนมันบ่ได้หลายปานนี้ รถสมัยซุมื้อนี้จักมันหลายคักหลายแหน่ เต็มถนนอยู่เว้ย อืม